สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับเกษตรบ้านสวนอินดี้คือเก่านะครับ วันนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาทำน้ำหมักไล่แมลง แล้วก็เปิดตาดอกครับ ส่วนผสมของน้ำหมักเฮาอย่างแรกก็คือน้ำส้มสายชู 5% ครับ 1 ขวด เทลงใส่ภาชนะเฮาเลยเนาะครับ อย่างที่สองก็คือเป็นสุราขาวนะครับ 40 ดีกรี ขวดน้อย แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ 6 ขวด เครื่องดื่มชูกำลังนี่ทั้งหมด 6 ขวดนะครับ อย่างที่สี่ของเราก็คือเป็นกะปินะครับ กะปิหนึ่งกระปุก เป็นกระปุกน้อย กระปุกเล็กนะครับ กระปุกละ 15 บาท อย่างที่ห้าก็คือเป็นยาคูนะครับพี่น้อง ยาคูเราก็จะเอาจุลินทรีย์จากยาคูมาเพื่อย่อยสลายนะครับ อย่างที่หกก็คือเป็นผงนัว ผงนัวนี่ก็ใส่ซอง 10 บาทพอนะครับพี่น้อง หลังจากเราผสมลงไปเสร็จ ซึ่งได้หกอย่างแล้ว เหลืออย่างสุดท้ายเอาไว้ใส่ตอนเฮาคนกะปิให้เพิ่นละเอียดก่อนนะครับ กะปิเฮาต้องมาเฮ็ดให้เพิ่นย่อยสลาย ซึ่งเฮาใส่มือลงไปบีบคั้นนะครับ สำหรับกะปิ ให้เพิ่นละลายไปกับน้ำนะครับ ซึ่งสูตรนี้เฮาก็จะบ่มีน้ำผสมนะครับพี่น้อง จะใส่เฉพาะน้ำส้มสายชู 1 ขวด แล้วก็สุราขาว 40 ดีกรี 1 ขวดน้อย เครื่องดื่มยี่ห้อใดก็ได้นะครับ 6 ขวด แล้วก็ยาคู 1 ขวด ผงชูรสอีก 1 ซองนะครับ ซอง 5 บาทก็ได้ 10 บาทก็ได้นะครับ หลังจากละลายใส่กันเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเอาตัวสุดท้ายลงก็คือยาเส้นนะครับ นี่เป็นการหมักไล่แมลง แล้วก็เปิดตาดอกนะครับ บำรุงใบบำรุงผลนะครับ จะได้ทุกอย่าง ยาเส้นนี้จะใส่อยู่สองห่อนะครับ ห่อละ 10 บาท ต้นทุนของเฮาในการหมักก็จะอยู่แค่ 170 บาทนะครับ หลังจากเฮาหมักเสร็จ 15 วันกรองเอาแต่น้ำ ก็ได้ประมาณลิตรครึ่ง นำไปฉีดพ่นต้นไม้กะ ส่วนผสมกับน้ำ 20 ลิตร ต่อน้ำหมักเฮา 30 ซีซีนะครับ หมักครั้งหนึ่งเฮาก็จะได้อยู่ประมาณลิตรครึ่ง สามารถฉีดได้อยู่ประมาณ 3 ถึง 4 เดือนนะครับ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ พี่น้องสามารถไปทำตามได้นะครับ สำหรับการไล่แมลงได้ผลดีมากนะครับ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณ ถ้าพี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ